สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเรียนในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม วันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการปกครองระบอบประชาธิปไตยค่ะ นักเรียนคะ ประเทศไทยเราก็มีการปกครองแบบระบอบประชาธิปไตยใช่ไหมคะ คราวนี้คำว่าการปกครองระบอบประชาธิปไตยหมายถึงอะไรนะคะ การปกครองระบอบประชาธิปไตยหมายถึงการปกครองที่ประชาชนทุกคนเนี่ยมีอำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศและก็เข้ามามีส่วนร่วมนะคะ มีสิทธิเสรีภาพเสมอภาคและก็เท่าเทียมกันทุกคนค่ะ นั่นคือความหมายของคำว่าการปกครองระบอบประชาธิปไตยค่ะ หลักการสำคัญนะคะนักเรียนของการปกครองระบอบประชาธิปไตยนะคะ มีหลักการสำคัญดังนี้ค่ะนักเรียนนะคะ ข้อ 1 อำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนนะคะ ได้มาจากการเลือกตั้งผู้แทนนะคะ นักเรียนเข้าไปบริหารประเทศนั่นเองนะคะ ก็จะมีการเลือกตั้งใช่ไหมคะ ข้อ 2 ประชาชนทุกคนเนี่ยมีสิทธิและก็เสรีภาพนะคะ ทุกคนมีสิทธิเสรีภาพเสมอกันนะคะ มีความเสมอภาคกัน มีความเท่าเทียมกันทุกคนค่ะนะคะ ข้อที่ 3 หลักการข้อที่ 3 คือการยอมรับหรือเคารพเสียงข้างมากและก็ไม่ละเลยเสียงข้างน้อยค่ะ นั่นคือหลักการสำคัญนะคะในการปกครองระบอบประชาธิปไตยค่ะ ต่อไปเรามาทราบถึงลักษณะสำคัญของการปกครองระบอบประชาธิปไตยนะคะ มีลักษณะสำคัญอะไรบ้าง ข้อที่ 1 ประชาชนเนี่ยนะคะมีอำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศค่ะ 2. ประชาชนมีความเสมอภาคเท่าเทียมกันทุกคนนะคะ ข้อที่ 3 ประชาชนมีส่วนร่วมในการปกครองประเทศค่ะ 4. ประชาชนมีสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นทุกคนสามารถแสดงความคิดเห็นได้ค่ะ 5. ใช้เหตุผลในการตัดสินใจโดยไม่ใช้กำลังนะคะ ข้อสุดท้ายประชาชนได้รับประโยชน์สูงสุดค่ะ นั่นคือลักษณะสำคัญของการปกครองแบบระบอบประชาธิปไตยค่ะนักเรียนนะคะ นักเรียนคะ นักเรียนเคยได้ยินคำว่าอำนาจอธิปไตยไหมคะ คำว่าอำนาจอธิปไตยนี่หมายถึงอะไร หมายถึงอำนาจสูงสุดนะคะนักเรียนในการปกครองประเทศนั่นเองค่ะ ซึ่งอำนาจอธิปไตยเนี่ยประกอบไปด้วย อำนาจนิติบัญญัตินะคะ 2. อำนาจบริหาร และก็ 3. อำนาจตุลาการค่ะ ทั้ง 3 อย่างนี้รวมเรียกว่าอำนาจอธิปไตยค่ะ อำนาจอธิปไตยนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยอำนาจนิติบัญญัตินะคะอำนาจนิติบัญญัติเนี่ยนะคะนักเรียนเขาใช้อำนาจผ่านใครคะ ใช้อำนาจผ่านรัฐสภาค่ะ คราวนี้รัฐสภาเนี่ยมีหน้าที่อะไรบ้าง อำนาจนิติบัญญัตินะคะรัฐสภามีหน้าที่ออกกฎหมายนะคะ ออกกฎหมายเพื่ออะไร เพื่อคุ้มครองประชาชนทุกคนค่ะ และก็ควบคุมการทำงานของรัฐบาลนั่นเองค่ะ นั่นคืออำนาจนิติบัญญัติค่ะ ต่อไปคืออำนาจบริหาร อำนาจบริหารเนี่ยใช้อำนาจผ่านใครคณะนักเรียนผ่านรัฐบาลค่ะ หรือคณะรัฐมนตรี มีหน้าที่ทำอะไรบ้างล่ะนะคะ มีหน้าที่บริหารราชการแผ่นดินให้เป็นไปตามกฎหมายนะคะ เพื่ออะไร เพื่อพัฒนาประเทศนะคะ และก็รักษาความสงบของสังคมนะคะ นั่นคืออำนาจบริหารค่ะ อำนาจสุดท้ายคืออำนาจตุลาการนะคะ อำนาจตุลาการเนี่ยใช้อำนาจผ่านใคร ผ่านศาลค่ะนักเรียนนะคะ ที่นักเรียนรู้จักกันว่าขึ้นศาลนะคะพิจารณาคดีนั่นเองค่ะ มีหน้าที่อะไร มีหน้าที่พิพากษาและก็ตัดสินคดีความตามกฎหมายเพื่ออะไรคะ เพื่อความยุติธรรมของสังคมนั่นเองค่ะ นั่นคืออำนาจอธิปไตยทั้ง 3 อย่างนะคะ นั่นคืออำนาจนิติบัญญัติ อำนาจบริหาร และก็อำนาจตุลาการค่ะ นักเรียนคะคำว่ารัฐสภา ประกอบไปด้วย 1. วุฒิสภาและก็สภาผู้แทนราษฎรค่ะ รัฐสภานะคะ ประกอบไปด้วยวุฒิสภา วุฒิสภาเนี่ยมีหน้าที่อะไรบ้าง มีหน้าที่กลั่นกรองกฎหมายและก็ควบคุมการบริหารราชการแผ่นดินค่ะ นั่นคือหน้าที่ของวุฒิสภานะคะ ส่วนสภาผู้แทนราษฎรนักเรียนนะคะ สภาผู้แทนราษฎรเนี่ยทำหน้าที่ออกกฎหมายนะคะ และก็ตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลร่วมกับวุฒิสภาค่ะ นั่นคือคำว่ารัฐสภาค่ะ เรียนคะเรามาช่วยกันสรุปดีกว่านะคะ การปกครองของประเทศไทยเรามีการปกครองแบบ ระบอบประชาธิปไตยนะคะ การปกครองแบบระบอบประชาธิปไตยเนี่ยคือการปกครองที่อำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนทุกคนนะคะนักเรียนนะคะอำนาจอธิปไตยได้แก่อะไรบ้าง ได้แก่อำนาจนิติบัญญัติ อำนาจบริหารและก็อำนาจตุลาการใช่ไหมคะ อำนาจนิติบัญญัติคืออะไรคืออำนาจในการออกกฎหมายเพื่อ คุ้มครองประชาชน ทุกคนนั่นเองค่ะ ส่วนอำนาจบริหารอำนาจบริหารก็คืออำนาจในการจัดการดูแลเพื่อพัฒนาประเทศและก็รักษาความสงบของสังคมนั่นเองนะคะสุดท้ายก็คืออำนาจตุลาการ อำนาจตุลาการก็คืออำนาจในการตัดสินพิพากษาคดีความต่างๆนั่นเองนะคะเพื่ออะไรล่ะเพื่อความยุติธรรมในสังคมนั่นเองค่ะทั้งหมดนี้คือการปกครองแบบระบอบประชาธิปไตยค่ะ